พี่วิทย์สวัสดีนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผม ครับผมวิทย์วิทวัส ประจันตะเสนนะครับ GA 135ครับ
อืม
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตัว Product ของผมนะครับ ก็คือ Meats Me นะครับ
อืม ค่ะ
ตัว Meats Me นะครับเป็นตัวสินค้าที่เป็นเนื้อสัตว์นะครับ เป็นโมเดลแบบ subscription model นะครับ
อืม
subscription model หมายความว่าลูกค้าสมัครสมาชิกกับเรานะครับ เราดูแลลูกค้าตลอดทั้งเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นงบประมาณที่ลูกค้าวางแผนจะจ่ายในเดือนนั้นๆนะครับ ลูกค้าจะได้รับสินค้าที่เป็นเนื้อสัตว์คุณภาพดีนะครับ ไปปรุงที่บ้านในทุกสัปดาห์นะครับ
อ่า
โดยเรามีการวางแผนร่วมกับลูกค้านะครับ ลูกค้าเป็นคนเลือกชนิดของเนื้อสัตว์เอง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่หรือว่าเนื้อวัวนะครับ ซึ่งมีหลากหลายชิ้นส่วนนะครับ ตามที่ลูกค้าชอบ และก็ลูกค้าสามารถวางแผนว่าชิ้นส่วนของเนื้อแต่ละ part นั้นลูกค้าจะเอาไปทำอะไรนะครับต้มผัดแกงทอดตุ๋นนะครับ
อืม อืม
นอกจากนั้น Meats Me ก็ยังมีตัวแคมเปญนะครับสอนให้ลูกค้าทำเมนูอาหารนะครับด้วยกับเชฟชื่อดังนะครับในประเทศ
อืม อ๋อ
โดยเรานำเอาสินค้าที่ Meats Me Delivery หรือว่าส่งไปให้ลูกค้าที่บ้านนะครับนำมาคิดเป็น recipe หรือสอนให้ลูกค้าทำให้อร่อยด้วย
อืม
เพราะ Meats Me เชื่อว่าการที่ลูกค้า enjoy นะครับกับการได้ทำอาหารกับสินค้าที่มีคุณภาพดี จะทำให้ลูกค้ามีความสุขนะครับและจะเป็นลูกค้าประจำซึ่งเป็นลูกค้า loyalty กับเราตลอดไปนะครับนั่นคือสินค้า Meats Me ของเรานะครับ
อืม
โมเดล subscription model ในบ้านเราเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้รับเป็นที่นิยม หรือว่าอาจจะเป็น subscription model ใน business อื่นๆ
อืมอืมอืม
เช่น business fitness นะครับหรือว่าเป็น
อืม
business ที่เป็นอินเทอร์เน็ต
อืม
นะครับหรือว่าเป็น business อื่นๆนะครับที่ต้องสมัครสมาชิกรายเดือน
อืม อืม
แต่ยังไม่มีใครทำในธุรกิจอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงมองว่าการที่ทำ
อ๋อ ค่ะ
subscription model ในธุรกิจอาหารสดเนี่ยเป็นสิ่งแปลกใหม่นะครับสำหรับลูกค้า แต่ด้วยโควิด -19 นะครับทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปนะครับ
อืม
คนออกจากบ้านน้อยลงนะครับ ไปเดินตลาดน้อยลงนะครับเพราะลดความเสี่ยง
อืม อืม
นะครับ แต่ลูกค้าก็ยัง concern ในเรื่องสุขภาพของตัวเองนะครับยังมองหาตัวสินค้าที่มีคุณภาพดี
ใช่ ถูกค่ะ
และต้องการปรุงอาหารด้วยตัวเอง
อืม
Meats Me เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่จะทำให้ลูกค้า
อืม
enjoy ในการ cooking และก็ได้สินค้าที่ดีในราคาที่ตัวเองควบคุมได้ครับผม
อ๋อควบคุมราคานี่ควบคุมยังไงคะ
ก็ Meats Me มีแพ็กเกจนะครับตั้งแต่
ค่ะ
1,599 บาท
อ๋อ
1,999 บาท
ค่ะ
2,599 บาทนะครับก็คือมีการจ่ายรายเดือน
อ่าฮะ
fix นะครับ โดยเราจะส่งสินค้าไปให้ทางลูกค้าเนี่ยทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ
อ่าฮะ
1 กล่อง
อืม
นะครับ ในสัปดาห์นั้นลูกค้าสามารถเลือกเนื้อได้ เนื้อสัตว์ที่จะไปทำอาหารได้ถึง
อืม
5 มื้อ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าสามารถวางแผนได้เลยว่า มื้อนี้นะครับวันนี้ฉันจะกินอะไรในสัปดาห์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเลือกว่าจะเป็นเนื้อหมู
อ่า
เนื้อไก่ หรือจะเป็นเนื้อวัวจะให้ตัดแบบไหน steak cut
อ่า
slice หรือว่าจะให้บดหรือว่าจะให้เป็นชิ้นทั้งชิ้นเพื่อเอาไปทำเมนูอะไร
โอ้ โอ้โห อ่า
คุณสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของเรา
ค่ะ
เพื่อคิดเมนูว่า plan ว่าจะทำเดือนนี้คุณจะทำเมนูอะไรดี และคุณจะเลือกเมนูอะไรมาทำนะครับประมาณนั้น
เออ อืม เว็บไซต์อะไรคะ
meatsme.com ครับ
meetme.com
ใช่ครับ
เวลาเราทำแบบว่าโปรโมชั่นแบบนี้มีการกำหนดราคาแบบนี้ให้ผู้บริโภคเข้าถึงง่ายคนหรือคนที่แบบเป็นลูกค้าประจำกระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ครับ ก็ตอนนี้จริงๆตัวแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่เริ่มกับโครงการ Genius Academy นะครับเพราะฉะนั้นโครงการ
อ่า
Meats Me เนี่ยก็คือเพิ่งเริ่มหลังจากจบโครงการมา ตอนนี้เราก็คือเริ่มพัฒนาตัวเว็บไซต์เองก็ดี
อืม อืม
แล้วก็ตัว
อืม
Line Application นะครับแล้วก็ตัว
อืม
Facebook นะครับเพื่อให้ลูกค้าได้เข้าถึง
อืม
แต่ว่ากลุ่ม Pilot Test กลุ่มแรกนะครับที่เป็นลูกค้าที่มาทดลองกับเราเนี่ยทุกคนก็
อืม อืม
enjoy แล้วก็ happy กับ Meats Me มากๆครับผม
อ่า
ครับ
ไหนๆเจอพี่วิทย์แล้วยกตัวอย่างสักหนึ่งเมนูได้ไหมคะ
ก็เป็นตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Rib Eye Steak นะครับเป็นตัววากิวนะครับออสเตรเลียนะครับตัวนี้เป็น
โอ้
Rib Eye Steak เราตัดขนาด portion คือ 150 กรัมนะครับเป็นไซส์ที่เหมาะสมกับลูกค้าที่จะทานสเต็ก1มื้อนะครับเพราะฉะนั้นตัว
อืม
Rib Eye Steak เนี่ยด้วยตัวเนื้อเองเนี่ยมันคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นวากิวออสเตรเลียด้วย
อืม อืม
นะครับมันก็คือวิธีการทำก็ง่ายมากครับก็คือแค่ย่างกับเนย
อืม
แล้วก็ใส่กระเทียมทั้งก้อนเข้าไปหรือว่าโรสแมรี่ก็ทำให้หอมแล้วใส่แค่เกลือพริกไทยตัวนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆที่ลูกค้าชอบเลือกเป็นอันดับหนึ่งนะครับหรืออีกตัวหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อก็จะมี option ที่เป็นเนื้อหมูนะครับก็เป็น pork chop นะครับ
อืม ค่ะ
ตัวนี้เราตัดขนาด 250 กรัมนะครับเพราะว่าตัว
อ่า
pork chop เนี่ยก็จะมี bone in ด้วยเวลาเราย่างเนี่ยมันจะทำให้ตัวความอร่อยจากกระดูกนะครับ
อืม
ซึมเข้ามาในเนื้อสัตว์ด้วย
อืม
นะครับสำหรับคนที่ชอบทานหมูไม่ทานเนื้อนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่นิยมทานมากนะครับสำหรับลูกค้าที่ทำชาบูชาบูหรือว่าปิ้งย่างนะครับ
ค่ะ ฮ่า
ตัวนี้เป็น short plate นะครับก็คือหรือว่าเป็น 3 ชั้นนะครับของวัวนะครับที่เป็นวากิวนะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่เอาไปทำสุกี้หรือว่าชาบูชาบูหรือว่าจะเอาไปปิ้งย่างก็ได้นะครับ
อืม อืม
สิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่ลูกค้า Meats Me จะได้รับนะครับโดยการวางแผนที่จะทานด้วยตัวเองนะครับตัว pack size แบบนี้นะครับจะโดนส่งไปที่บ้านลูกค้านะครับ5ชิ้นต่อสัปดาห์นะครับโดยที่ลูกค้าสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายของตัวเองได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใน
อืม
1 เดือนนะครับลูกค้าจะได้ประกอบอาหารเองถึง
อืม
20 มื้ออาหารนะครับแล้วก็จะได้รับของที่ดีมีคุณภาพใน
โอ้โห
portion ที่เหมาะสมในราคาที่ไม่แพงนะครับในราคาที่เริ่มต้นตกมื้อเพียง 80 บาทเท่านั้น
ถูกมาก
ใช่ครับ
แล้วเป็นของคุณภาพด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ด้วยความที่ตัวเราเองนะครับเป็นโรงงานผลิตอาหารอยู่แล้วนะครับ
อือหือ อือหืออือหือ
เป็นโรงงานตัดแต่งให้กับธุรกิจร้านอาหารชั้นนำในประเทศไทยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำธุรกิจสำหรับ B2B อยู่แล้วเรามีสเกลที่มีvolume
อืม
ใหญ่ เราถึงมองเห็นว่าเฮ้ยผู้บริโภคจริงๆ คือผู้บริโภคที่เป็น คนที่อยู่บ้านคนที่
อ่า
work from home เนี่ย
อ่า
ก็อยากเข้าถึงสินค้าที่ดีมีคุณภาพ เพราะว่าไม่ได้ไปใช้บริการในร้านอาหารหรือห้างสรรพสินค้า
ใช่ อืมอืม
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับผม
อืม
เราเข้าใจ ผู้บริโภคและผู้ประกอบการผู้ประกอบการเองก็
ใช่ อืม
ช่องทางในการขายก็ลดลงนะครับ
อืม
ผู้บริโภคก็อยากมองหา opportunity ในการหาซื้อทานมากขึ้น
อืม อืม
เราเป็นตัวกลางครับที่จะส่งมอบเชื่อมต่อความอร่อยส่งมอบให้กับลูกค้าถึงบ้านครับผมครับ
พี่วิทย์ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมบอกดูอยู่อยากได้แล้วเว็บไซต์แล้วมีช่องทางไหนอีกคะ
ครับ ครับ ช่องทางที่ติดต่อได้สะดวกก็คือ add ไลน์นะครับ meet me นะครับมี
ค่ะ
at sign นำหน้านะครับ meats นะครับ
อือหือ อืม อืม
แล้วก็มี me ครับผมติดกันเลยนะครับ
ค่ะ
@meatsme นะครับ
อือหือ
ทักเข้ามาใน Line Official Ad ของเราได้เลย แล้วก็จะมี แอดมินนะครับคอยตอบแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับแพ็กเกจต่างๆ
อืม
ที่ลูกค้าสนใจนะครับ รวมไปถึงตัว
อืม
แคตตาล็อกหรือว่าโมเดลสินค้าที่ลูกค้าสามารถวางแผนได้นะครับ
อืม อืม
ในอนาคตนะครับ Meatsme ก็จะมีตัวโปรโมชั่นดีๆนะครับนอกจากเนื้อสัตว์ก็ยังจะมีผักออร์แกนิกนะครับมีซอสที่เป็น
อืม อ่า เลิศ
ketogenic นะครับแล้วก็มีวาไรตี้ในหมวดอื่นๆ
ค่ะ
เข้ามาเพิ่มเติมให้กับลูกค้าที่เป็น ทางเลือกสำหรับลูกค้าที่รักสุขภาพนะครับ แล้วก็ส่งมอบสิ่งที่ดีๆ
โอ้โห เออ
ในราคาที่ไม่แพงให้กับลูกค้าทุกคนครับผม
ค่ะแล้วตอนนี้เข้าร่วมกับ DB Health Store ด้วยใช่ไหมค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับสำหรับ DB Health Store ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
อืม
ที่สามารถติดต่อแล้วก็
ค่ะ
Contact Meatsme เข้ามาได้นะครับ เพราะว่าเราถือว่าเราเป็น
อืม
Exclusive Partner กันกับ DB Health Store ครับผม
โอ้ขอบคุณพี่วิทย์มากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ